SN850 แบบมี Heatsink ครับ อีกหนึ่ง SSD ที่น่าสนใจหน้าตาเหล่ท่อหล่อเท่ พร้อมไฟแบบ RGB ซะด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะสวยและมันจะเจ๋งแค่ไหน สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินรุนครับ นี่คือ SN850 ในรุ่น Heatsink นะครับ หรือรุ่นที่มีแผงระบายความร้อนครับ ความจุที่ ADBIG ได้มารีวิวในวันนี้จะเป็น WD_BLACK SN850 ในเวอร์ชัน1 TB นะครับ ราคาของเขา 8,990 บาทนะครับ ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์ ครีเอเตอร์ คนตัดต่อวิดีโอคนทำงานต่างๆนะครับบอกเลยว่าใช้ตัวนี้แล้วฟินมากแน่นอน เพราะนอกจากความแรงและมีความสวยงามจากการออกแบบ heatsink ด้วยของ WD Black เองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันนะฮะสำหรับตัวกล่องของ WD_BLACK SN850 ตัวที่มี heatsink ตัวนี้ก็หน้าตาถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับ ตามสไตล์ของ WD Black ที่ออกแบบมาในกลิ่นอายของเกมเมอร์นะฮะข้างหน้าก็จะมีนะครับรูปของตัวผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ไซส์จะ oversize หน่อยนะครับ จริงๆตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ตัวนิดเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับข้างซ้ายก็จะมีในเรื่องของความจุนะครับ ตัวนี้เป็น1เทราไบต์การเชื่อมต่อจะเป็น M.2 PCIe แบบ Gen 4 นะครับ ต้องใช้ Gen 4 เท่านั้นนะ ถ้าใช้ Gen 3 เอาไปเสียบก็อาจจะมองเห็นในบางตัวแต่สปีดจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับความเร็วของเขานะครับจะอยู่ที่ 7,000 เมกะไบต์ต่อวิในส่วนของการอ่านและการเขียนจะอยู่ที่ 5,300 เมกะไบต์ต่อวินะครับจะมี Endurance นะฮะอยู่ที่ 600 เทราไบต์ในส่วนของการเขียนด้วยนะนี่ก็จะระบุรุ่นเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับด้านหลังของตัวกล่องก็จะเห็นตรงนี้ครับเป็นการบริการหลังการขายหรือรับประกัน 5 ปี พร้อมตรงนี้โฟกัสไว้อย่างชัดเจนว่าตรงนี้เป็นไฟ RGB นะจ๊ะ สามารถปรับสีปรับไฟได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ของ WD เองเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าฮะ นี่อันนี้ผมกรีดไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แกะออกมา ชึบ จะเจอกับตัวผลิตภัณฑ์อยู่ข้างในกล่องนะครับ หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะแพ็กเกจของเขานะครับ ตัว SSD ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ไซส์จริงๆแล้วไม่ใหญ่นะขนาดกำลังดีแบบนี้เลยนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมีคู่มือมาให้ 1 เล่มนะครับ แล้วก็ Welcome นะเป็นเอกสาร Welcome นะครับเอกสารต้อนรับนั่นเอง คู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวผลิตภัณฑ์กันนะฮะสำหรับตัว SSD ตัวนี้นะครับ SN850 with Heatsink หน้าตาอารมณ์ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบคอนเทนเนอร์นะ ดูแบบ tough แข็งแกร่งหน่อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นตัวก้อนอลูมิเนียมหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า WD Black นะครับ มีรุ่นระบุเอาไว้ด้านล่างนะครับ เขียนว่า SN850 Game Drive นะครับ Game Drive เลยนะ เพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เป็น NVMe SSD สำหรับตัวนี้นะครับ จะใช้ตัวเม็ดแฟลชที่เป็น TLC นะฮะ แบบ 96 layer เลยของทาง SanDisk WD เองนี่แหละเพราะเขาผลิตเองได้ controller ก็เป็น G2 ของเขาเองนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวแผงระบายความร้อนเช่นกันตลอดทั้งตัวเลยนี่มีระบุรุ่นเอาไว้ระบุความจุเอาไว้นะครับการเชื่อมต่อก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ M.2 PCIe Gen 4 นะครับนี่คือโฉมหน้าค่าตาของเขาเดี๋ยวเรามาลองปรับสีปรับไฟผ่านตัวซอฟต์แวร์กันนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ speed กันว่าจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันต่อได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันในซอฟต์แวร์นะครับ WD Black Dashboard นะฮะซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้ดีมาก เหมาะสำหรับผู้ใช้ SSD WD Black มาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์นะ โดยเฉพาะกับในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะ เขาจะแจ้งเลยว่าเฟิร์มแวร์คุณเก่าแล้วให้อัปเดตเป็นตัวใหม่ จะได้มีในเรื่องของ speed ที่ดีขึ้น แก้บงแก้ bug อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เช็คในเรื่องของ status ของ SSD ได้นะครับ อายุการใช้งานต่างๆ เรื่องของข้อมูลต่างๆ การใช้งานตอนนี้ว่าเป็นการวิ่งแบบ range ไหนเป็น Gen 4 หรือเปล่านะครับ เช็คในเรื่องของ performance นะครับ การโคลนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆ การลบ drive นะครับ แล้วก็ปรับแต่งตัวซอฟต์แวร์โดยรวม รวมถึงปรับสี RGB ได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้สี RGB นี่น่าสนใจมากตรงที่เขาสามารถ sync กับตัว Razer Chroma RGB ได้ด้วยนะ เป็น Third Party Software นะครับ และปรับแบบ manual เองก็ได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกกันอยู่ 3 โหมดก็คือ Static นะครับ เป็นสีในลักษณะสีแบบนิ่งๆ Static นะครับ สีแดงนะฮะ เวลาจะใช้งานก็ต้องกด save กันก่อนนะสีแดงมาแล้ว ลองดูสีน้ำเงินสิฮะ สีน้ำเงินก็มา อันนี้จะเป็นลักษณะแบบสีชมพูเออสวยอยู่นะ อันนี้เป็นสีแบบปกตินะ เรามาดูแบบ breathing กันบ้างนะครับ breathing อ่ะมาแล้วเป็นการกระเพื่อมของไฟนะครับ เหมือนการหายใจนั่นเองนะครับ แล้วก็ strobing นี่เป็นกระพริบกระพริบหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมชอบแบบ static อะแล้วปรับสีตามที่เราชอบใจได้เลยนะฮะเอาสีฟ้าอ่อนละกันนะฮะ สวยอยู่นะ นี่ก็คือตัวไฟ RGB นะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าสวยดีแต่เล็กไปหน่อยนะครับ แต่ซอฟต์แวร์ทั้งหมดทั้งมวลก็ปรับได้ค่อนข้างง่ายดีทีเดียวนะฮะ อ่ะ นี่คือในส่วนของสีไฟและตัวซอฟต์แวร์ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการใช้งานจริงกันต่อได้เลยครับ Speed ไม่หายห่วงนะฮะความแรงปึ๊ดปาดเข้าเกมเล่นเกมสบาย แต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนจะได้เพิ่มจากเจ้า SSD ตัวนี้ ตรงนี้เลยฮะ RGB ฮะ RGB 1 จุดนะครับ อยู่ข้างล่างตรงนี้นี่ ซึ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์ WD Dashboard นะครับ สีเดิมๆจะเป็นสีส้มแบบกระเพื่อมกระเพื่อมหน่อยนะฮะ แต่ถ้าปรับเปลี่ยนปุ๊บ ปรับได้ทุกสีเลยเหมือนที่วิดีโอที่เราทำให้ดูกันนะครับ ซึ่งถามว่ามันเหมาะกับใคร ผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ที่เก็บข้อมูลแรงๆเร็วๆทำงานเล่นเกมปุ๊ดปาดเลย แล้วงบเรียกว่างบเยอะงบไม่จำกัดตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะนอกจากจะได้เรื่องของความแรง มันได้เรื่องของความสวยในกรณีที่เราเอาไปแต่งเคสด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าคนที่ยังไม่ได้อยากได้เรื่องของความสวยอะไรพวกนี้อีกสิ่งหนึ่งที่มันสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก็คือในเรื่องของความร้อนครับ การมี heatsink ทำให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วตัว SSD ถ้าเกิดความร้อนของมันไม่สูงเนี่ยมันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะแต่สำหรับใครก็ตามที่งบไม่ได้สูงเท่านี้ลองไปดู SN850 ที่เป็นตัวไม่มี heatsink ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้อยากจะได้ Gen 4 Speed 7000 แบบนี้นะครับ ลองดู SN750 ตอนนี้ราคาคุ้มมาก1 เทราไบต์ประมาณ 4-5,000 บาท ตัวนั้นก็ถือว่าแรงแล้ว แต่อยากไปให้สุดทางเจ้า SN850 โดยเฉพาะกับ SN850 ที่มี heatsink สุดกว่านะ ฝากไว้ด้วยเป็นทางเลือกกันแล้วกันนะครับสำหรับ SSD แบบจี๊ดจ๊าดในสไตล์แบบเกมเมอร์เลยนี่แหละครับ SN850 ขอบคุณ WD ที่เอื้อเฟื้อตัว SSD มาให้ได้รีวิวกันในวันนี้ด้วย ขอบคุณนะครับ แล้วสวัสดีครับ ใช้แล้วเป็นยังไง อย่าลืมมาแชร์กันนะ ใต้คอมเมนต์ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า